ส้มตำส้มตำส้มตำอาหารธรรมดาแต่มีประโยชน์มากกว่าที่เราคิดค่ะ หลายคนนะคะพอพูดถึงส้มตำน้ำลายไหลเลยค่ะ เพราะว่าอะไรคะเป็นเมนูที่หลายคนชอบแล้วทานแล้วทำให้เรารู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า วันนี้พี่ปลาจะมานำเสนอให้ฟังเลยนะคะ ว่าส้มตำเนี่ย มีประโยชน์มากมายอย่างไร หลังจากฟังคลิปนี้จบทุกคนจะได้รับคำตอบแต่อย่าลืมนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่พี่ปลาจะออกมาทุกวัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ และกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่ง ช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์จะได้รับข้อมูลหรือสิ่งดีๆที่พี่ปลานำเสนอตลอดเลยนะคะ วันนี้เรามาฟังกันเลยค่ะ ส้มตำมีประโยชน์มากกว่าที่เราคิดอย่างไรค่ะ ส้มตำเป็นเมนูโปรดของใครหลายคนและเป็นที่รู้จักกันดีทั่วทุกภาคเลยค่ะ นอกจากส้มตำจะมีรสชาติเผ็ดร้อนแล้ว ยังทำให้โอ้โหไม่อ้วนเลยนะคะ หลายคนชอบเลย ส้มตำเป็นหนึ่งในอาหารยอดนิยมที่มีรสชาติอร่อยถูกปาก และหลายคนก็จะชอบ นอกจากจะอร่อยแล้วยังมีประโยชน์มากกว่าที่คิด คุณค่าทางโภชนาการและสรรพคุณทางยา ยังมีคุณค่าทางสมุนไพรที่เป็นส่วนประกอบในส้มตำเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าส้มตำมีประโยชน์อะไร อย่างแรกแน่นอนมะละกอค่ะมะละกอมีประโยชน์อย่างไรบ้างมาฟังกันเลยค่ะมะละกอมีวิตามินซีแคลเซียมฟอสฟอรัสและธาตุเหล็ก ช่วยป้องกันและรักษาโรคหวัดเป็นยาบำรุงน้ำนมช่วยทำให้กระดูกและฟันแข็งแรงแก้โรคเลือดออกตามไรฟันแล้วก็ใต้ผิวหนังค่ะ ทำให้เราไม่แก่ก่อนวัยโอ้โหช่วยในเรื่องของแก้ริดสีดวงทวารกับพยาธิเป็นยาระบายอ่อนๆช่วยขับถอนพิษร้อนในร่างกายเราได้เห็นไหมคะมะละกอมีประโยชน์มากข้อที่2มะเขือเทศและมะเขือเทศประโยชน์ของเขามีอะไรบ้างมาฟังกันเลยค่ะ 2. มะเขือเทศบำรุงผิวและมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอความชราและลดความเสี่ยงของการเกิดโรคภัยไข้เจ็บได้เช่นมะเร็งหรือโรคหัวใจประโยชน์ของมะเขือเทศ 1. ไลโคปีนป้องกันมะเร็ง ในมะเขือเทศจะมีสารไลโคปีนเป็นสารในกลุ่มแคโรทีนอยด์ค่ะ เราจะพบมากในผลไม้หรือผักที่มีสีส้มหรือสีแดงเช่นแครอทแตงโมมะละกอฟักข้าวเกรปฟรุตและแน่นอนในมะเขือเทศด้วย ซึ่งไลโคปีนนี้เป็นสาร antioxidant สามารถป้องกันโรคมะเร็งได้อย่างดีเยี่ยม ในมะเขือเทศสด100 กรัมเชื่อไหมคะโอ้โหมีสารไลโคปีนอยู่ประมาณ 0.9 ถึง 9.30 มิลลิกรัม มีส่วนช่วยลดความเสี่ยงโรคมะเร็งมะเร็งปอด แล้วก็มะเร็งรังไข่มะเร็งเต้านมมะเร็งต่อมลูกหมากแล้วก็มะเร็งตับอ่อนค่ะข้อที่2ชะลอความแก่อย่างที่บอกเลยมะเขือเทศมีไลโคปีนซึ่งเป็นสาร antioxidant ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระเมื่อกินเข้าไปในปริมาณที่เหมาะสมจึงสามารถชะลอความแก่ได้ช่วยลดริ้วรอยแห่งวัยบำรุงผิวพรรณให้สดใสชุ่มชื้นอีกทั้งมีวิตามิน A วิตามินเคและวิตามินซีสูง จึงช่วยบำรุงสายตารักษาโรคเลือดออกตามไรฟัน ช่วยกำจัดคอเลสเตอรอล ช่วยควบคุมและลดระดับน้ำตาลในเลือด 3. น้ำมะเขือเทศเพื่อผิวสว่างใส มีสาวๆหลายคนบอกเลยนะคะ หันกลับมาดื่มน้ำมะเขือเทศสำเร็จรูป เพื่อเป็นตัวช่วยในการบำรุงผิวพรรณให้สว่างใสเปล่งปลั่ง ช่วยลดเลือนผิวหมองคล้ำ ซึ่งตอนนี้หาซื้อได้ง่ายเลยค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าน้ำมะเขือเทศสำเร็จรูปหลากหลาย มีรสชาติมากมายเลยค่ะ ทานได้ไม่เบื่อทั้งน้ำมะเขือเทศ 100% น้ำมะเขือเทศสูตรลดโซเดียม น้ำมะเขือเทศที่เรียกว่าอร่อย แล้วก็ทานได้ประโยชน์ วิธีการดื่มน้ำมะเขือเทศนะคะ เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดพี่ปลาแนะนำเลย เราต้องดื่มก่อนทานอาหารในช่วงท้องว่างค่ะ และดื่มหลังอาหารทันที เพราะไขมันในอาหารจะช่วยให้ร่างกายดูดซึมไลโคปีนได้ดี ยกเว้นผู้ป่วยโรคไตและผู้ที่มีโพแทสเซียมในเลือดสูงไม่ควรกินมะเขือเทศค่ะ ข้อที่ 4 กินมะเขือเทศสุกได้ไลโคปีนสูง การทานมะเขือเทศเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด ควรนำมาปรุงผ่านความร้อนให้สุกเสียก่อน เมื่อมะเขือเทศผ่านความร้อน เชื่อไหมคะ จะทำให้ไลโคปีนหลุดออกมาจากเนื้อมะเขือเทศได้ง่าย เมื่อกินเข้าไปร่างกายก็สามารถนำสารไลโคปีนไปใช้ได้ดีกว่าการกินแบบสดๆค่ะ เรารู้วิธีแล้วนะคะ ว่าจะทานมะเขือเทศอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุด นอกจากนี้พี่ปลายอยากจะบอกเลยนะคะว่าไลโคปีนเป็นสารที่สามารถละลายได้ดีในน้ำมัน ดังนั้นหากเราใช้น้ำมันในการปรุงมะเขือเทศจะยิ่งทำให้ร่างกายของเราดูดซึมไลโคปีนได้ดียิ่งขึ้นอีกเลยค่ะ 5. กินมะเขือเทศสดก็ได้คุณค่าเหมือนกัน เรามาฟังกันเลยนะคะ ในมะเขือเทศสดๆอุดมไปด้วยวิตามินหลายชนิด ทั้งวิตามินซี วิตามินเอ วิตามินเค แถมยังมีใยอาหารสูง ช่วยในเรื่องระบบขับถ่าย ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรง นอกจากนี้ มะเขือเทศสดๆ ยังสามารถมาใช้บำรุงผิวและรักษาสิวได้ โดยนำมะเขือเทศสับละเอียดมาพอกผิวหน้า หรือฝานบางๆ แล้วนำมาแปะหน้าของเราก็ได้ค่ะ โอ้โห แค่มะเขือเทศก็มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ เห็นไหมคะ ส้มตำที่เราทานมีประโยชน์มากมายเลย อย่าลืมนะคะ เราจะได้รับข้อมูลดีๆกัน ประโยชน์ของส้มตำที่เราทานมีอะไรบ้าง ตามพี่ปลามาเลยนะคะ ข้อที่ 3 มะนาว มะนาวมีฤทธิ์แก้อักเสบ ช่วยย่อยอาหารและสกัดสารพิษ ช่วยให้หลอดเลือดแข็งทนทาน ช่วยป้องกันเลือดออกตามไรฟัน ช่วยป้องกันและต้านทานโรค แก้หวัด แก้เสมหะ แก้ไอ ลดไข้ แก้กระหายน้ำ ทำให้ร่างกายสดชื่น ช่วยขับลม ขับปัสสาวะ ข้อที่ 4 น้ำตาลปี๊บ ทำจากจั่นมะพร้าวและจั่นของตาล มีวิตามินเช่นแคลเซียมฟอสฟอรัสและธาตุเหล็ก ข้อที่ 5 กระเทียม แก้ไอ ขับลม ขับเสมหะ ช่วยย่อยอาหาร แก้โรคผิวหนัง ลดระดับไขมัน ลดคอเลสเตอรอลและน้ำตาลในเลือด ขับสารพิษ ฆ่าหรือยับยั้งเชื้อแบคทีเรียแทบทุกชนิด ป้องกันมะเร็ง และป้องกันผนังหลอดเลือด หนาและแข็งตัว ข้อที่ 6 พริกขี้หนู ช่วยเจริญอาหาร ช่วยขับลม ช่วยย่อยอาหาร แก้ลมจุกเสียด แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ขับลม ขับเหงื่อ แก้ปวดหลังปวดเอว แก้บวมเคล็ดขัดยอก ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดเลยค่ะ คราวนี้มาดูข้อถัดไปแน่นอนเลยค่ะ น้ำปลา เชื่อไหมคะ น้ำปลาทำมาจากปลาสดหมักกับเกลือ เป็นแหล่งโปรตีนและกรดอะมิโน นอกจากนี้ ยังมีพวกสารประกอบไนโตรเจน วิตามินและเกลือแร่ต่างๆมากมาย ซึ่งจำเป็นกับผู้ที่ขาดสารอาหารเหล่านี้ คราวนี้มาดูเลยนะคะ ข้อที่ 8 ถั่วฝักยาว แน่นอนค่ะ ทานส้มตำต้องมี ถั่วฝักยาว แล้วถั่วฝักยาวมีประโยชน์อย่างไร พี่ปลามีคำตอบให้แล้วค่ะ มาฟังพร้อมพี่ตาเลยนะคะ ถั่วฝักยาว มีแร่ธาตุแคลเซียมฟอสฟอรัสและวิตามิน ซึ่งวิตามินนี้เป็นวิตามินซีที่ช่วยให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กได้ดี มีกากใยอาหารที่สามารถละลายในน้ำได้ เป็นยาบำรุงไตและม้าม แก้ร้อนในช่วยลดคอเลสเตอรอล แต่ที่เราต้องระวังมากๆการรับประทานผักก็คือ จะต้องไม่มีสารปนเปื้อนที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย การล้างให้สะอาดจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ดูแลสุขภาพของเรามากๆค่ะ ถึงตอนนี้แล้วพี่ปลาอยากจะให้ อย่าลืมค่ะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ